ที่ตั้งวัดไตรภูมิ
วัดไตรภูมิตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สิบสอง ตำบลถ้ำกระต่ายทอง อำเภอพรานกระต่ายสันนิษฐานว่า น่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย จากหลักฐานภายในวัดมีพระพุทธรูปเนื้อสำริดสมัยสุโขทัย หน้าตักกว้างประมาณวาเศษ ประดิษฐานบนฐานชุกชี ก่อด้วยศิลาแลง ลักษณะเช่นเดียวกับแท่นพระพุทธรูปที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองเก่ายุคสุโขทัย จึงสันนิษฐานได้ว่าวัดไตรภูมิเป็นวัดที่สร้างในสมัยสุโขทัย
วัดไตรภูมิเคยเป็นวัดร้าง ตั้งแต่ปลายสมัยกรุงสุโขทัยลงมาจนถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ รวมระยะเวลา สามร้อยถึงสี่ร้อย ปี ข้อสันนิษฐานดังกล่าวมีเหตุผลหลายประการ คือสมัยกรุงสุโขทัยนั้นนิยมสร้างวัด เมื่อสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง วัดต่างๆ ก็ค่อยๆ ร้างไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวัดในตัวเมืองหลวง หรือตามหัวเมืองต่างๆ คำว่าไตรภูมินั้น ในยุคสุโขทัยตอนต้นยังไม่ปรากฏเรียกกัน รู้จักกันแพร่หลายในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย เพราะพระองค์ได้พระราชนิพนธ์หนังสือทางพระพุทธศาสนาไว้ ชื่อเรื่องไตรภูมิพระร่วง ซึ่งแพร่หลายมาตราบเท่าทุกวันนี้ หากวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนปลาย ชื่อวัดไตรภูมิ คงเป็นชื่อเดิมมาตั้งแต่แรก เมื่อมีหลักฐานว่าวัดที่บูรณะขึ้นมานี้เป็นวัดเก่าสมัยสุโขทัย ประกอบกับมีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ที่มีปรากฏอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง จึงได้นำคำว่าไตรภูมิมาเป็นชื่อวัด เพื่อให้ทราบว่าเป็นคำเก่าครั้งสุโขทัยเป็นเมืองหลวง ทั้งความหมายก็บ่งบอกถึงเรื่องนรกสรรค์ คำว่าไตรภูมิ แปลว่าสามภพ หรือสามภูมิได้แก่ ภูมิมนุษย์ ภูมิสวรรค์ และภูมินรก
เมื่อชุมชนพรานกระต่ายเสื่อมลงราวปลายกรุงสุโขทัย วัดไตรภูมิจึงได้กลายเป็นวัดร้างไปด้วย เมื่อชุมชนพรานกระต่ายเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ราวต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณ พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันบูรณะวัดไตรภูมิให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน